พระพุทธรัตนปฏิมากร พ.ศ. 2507 ที่ศาลเจ้าปู่หลุบ ผานกเขาค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีปากถ้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูทางปากถ้ำที่ลงไปนะคะ ตรงผานกเขาค่ะคุณผู้ชม นี่ตรงปากถ้ำ ปากถ้ำค่ะคุณผู้ชม เราจะลงไปไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าอยู่ในถ้ำจะมีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเราเองไว้ก่อน ตรงนี้เป็นบริเวณทางลงปากถ้ำค่ะคุณผู้ชม สามารถอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แต่จะลงไปมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ที่ศาลเจ้าปู่หลุบนะคะ ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม ดูหินที่ถ้ำนะคะ อันนี้คือหินทางปากถ้ำค่ะ ลงมาได้นิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมมาดูปากถ้ำขออนุญาตพาคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะ ถ้ามองจากลงไปตรงปากถ้ำค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ศาลเจ้าปู่หลุบทางที่เราจะไปภูกระดึงค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้ยังอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูผาม่านค่ะคุณผู้ชม มีหลาย ๆ จุดด้วยกันสำหรับอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดศาลเจ้าปู่หลุบนะคะ ผานกเขาค่ะคุณผู้ชม พามาดูทางลงปากถ้ำนะคะ